วันนี้เรามาเก็บดอกอัญชันกันนะคะ ตอนนี้เข้าสู่หน้า เขาเรียกอะไรฮามาทัน หน้าแล้งหนาวเหรอคะ <laughs> มันก็จะแบบอากาศเย็นนิดหน่อยนะ แล้วก็มันจะแล้งและมันก็จะไม่มีฝน ดังนั้นอัญชันที่ออกอย่างอลังการยิ่งใหญ่ของเราตอนหน้าฝนเนี่ยก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรไม่ออกแล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าจะล็อตสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงๆเราก็ไม่เข้าใจธรรมชาติของอัญชันเท่าไหร่ แต่ว่าดูซี่ดงอัญชันของมาดามนะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลย อันนี้คือเสาโลงจอดรถนะคะ ก็ให้เธอปีนป่ายขึ้นไปแต่เธอไม่ปีนจ้า เธอก็มารบกวนนะ มารบกวนคุณว่านหางจระเข้ของมาดามนะคะ ทีนี้ว่านหางจระเข้เธอน่าจะไม่ค่อยพอใจนะ ในที่สุดเธอก็ผอมลงทุกวัน จริงๆเธอเคยอ้วนฟูมากเลยนะ แต่ว่าอยู่ดีๆเธอก็ผอมลง เนี่ยจริงๆอ่ะเธอโดนปกคลุมแบบนี้เลยนะ นี่เป็นอย่างนี้เลย เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย แบบเธออัญชันเธอครอบครอง เธอไม่ได้เกรงใจแบบเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ก่อนเลย ก็คือคุณว่านหางจระเข้เธอเกิดก่อนนะจ๊ะ คุณอัญชันเนี่ยเธอมาทีหลัง ดูนะ ดูนะ รากเหง้าของเธอมีเท่านั้นเลยจ้ะ แต่เธอเนี่ยแผ่ขยายสาขาเธอเกิดผลมาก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 จริง เธออ้วนฟูมากเห็นไหมคะ ดูดงของเธอสิคะ ดูมือมาดามนะ ติดหนึ่งอะเมื่อเทียบกับดงของเธอนะคะ ทางด้านนู้นนะจ๊ะก็จะเป็นตะไคร้นะคะ มาดามก็จะปลูกตะไคร้ไว้แบบว่าทุกจุดของที่ที่มีดินเลยเนี่ย พื้นดินก็มีไม่เยอะหรอกนะ มีประมาณ1ศอก ตืดแบบนี้นะคะ กว้าง1ศอกนะคะ จากกำแพงมาสู่ขอบรั้วเนี่ยนะ คือประมาณเนี้ย ดูสิ ดูดงตะไคร้ของมาดามสิคะ เกิดผลอลังการงานสร้างมาก ปลูกอะไรก็เกิดผลหมด อันนี้ขิงนะ นี่วันนี้พาเที่ยวสวนนะคะ สวนที่ไนจีเรียนะคะ ของไทยที่ไนจีเรียค่ะ นี่ดูสิขิงน่ารักเติบโตออกแบบอลังการมาก ก็เราก็โยนขิงไปแง่งเดียวเองนะคะ เธอก็แผ่สาขานะ นี่เป็นต้นนี้เป็นที่ต้องสงสัยนะว่าคืออะไร แต่เราก็คิดว่าเป็นโทงเทงนะ แต่ไม่ออกดอกออกลูกสักทีเราก็ได้หักยอดทิ้งไปแล้ว เพราะเธอใหญ่โตคุมคนอื่นเขา คุณนายตื่นสายค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกดอกนะ ผักบุ้งของเรา ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ เคยนำเสนอผักบุ้งไปแบบหลายเดือนมากแล้วเนาะ แต่เธอสัตย์ซื่อมากนะคะ รากเหง้าของเธอยังอยู่ แล้วเธอก็จะออกอย่างเงี้ยนะ ใบเนี่ย อุ๊ย เธอออกดอกด้วยนะ เราจะทำไงกับเธอดีเนาะ มันมีเม็ดไหม มันต้องมีสินะ แต่อยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยเราก็จะเด็ดแบบยอดมันไปกินนะ แล้วเธอก็จะออกใหม่ให้เรากินไปเรื่อยๆนะ มีอยู่กอหนึ่งนี่แหละ ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมือหนึ่งกินไม่เยอะ ดูสิดอกอัญชันร่วงเยอะแยะเลยอะเก็บหมดเนาะ เดี๋ยวเอาไปล้างก็ทำชาเนาะ ส่วนที่เราเพิ่งเก็บวันนี้เราก็จะตากแห้งใช่ไหมคะทำชาอัญชันเนาะ <coughs> แต่ส่วนไอ้สดๆนี่เราจะตากแห้งแต่ส่วนที่หล่นมาแห้งแล้วเนี่ย เยอะมากเลยดูสิท่านผู้ชม เราจะต้อง เห็นคุณค่าของทุกๆอัญชัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเธอมาไกลนะจ๊ะ มาจากประเทศไทยนะจ๊ะ ดูสิ <laughs> ร่วงหล่นเต็มเลยอะ คือเราก็ละเลยนะ เราก็ไม่ค่อยแบบ มาเยี่ยมชมเธอสักเท่าไหร่ เธอก็อยู่ของเธอไป เธอก็หล่นบ้างอะไรบ้างนะ เราไม่ได้ค่อยมาดูหรอก พอมาอีกทีหนึ่งนะ เธอก็ร่วงหล่นหมดแล้ว <laughs> แต่ก็ยังมีแบบให้เก็บอยู่บ้าง อันนี้เพิ่งจะออกแต่ก็จะเก็บแหละเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่มาอีกนะ ในที่สุดก็แห้งร่วงโรยแบบนี้ นี่ดูสิ ร่วงหล่นเยอะมากอ่ะ โอ้โห ต้องเก็บให้เกลี้ยงนะจ๊ะ ดูสิ ดูสิ ตรงนี้ก็เยอะมากเลย ดูสิ <laughs> นี่แหมเศษขยะนะจ๊ะ ที่นี่เขากินน้ำเป็นถุงๆอย่างนี้นะ ถุงละหนึ่ง ถุงละเท่าไหร่ ถุงละเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนึกก่อน 2 บาทนะ น้ำถุงอย่างนี้นะ เขาขายน้ำถุงอย่างนี้ คนไนจีเรียก็จะกินน้ำถุงดูดๆเอาแบบนั้นนะคะ นี่ไม่ใช่ อันนี้คือหนึ่งดงนะ มาดามมีสองดงนะคะ เอาละจ้า เก็บกันต่อนะจ๊ะ ดึงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีฝักด้วยนะ จะมีฝักด้านล่างๆอ่ะ จะออกฝัก แล้วก็มีเมล็ดอยู่ในฝัก เราก็จะเก็บอันนั้นเอาไว้ เพื่อจะเอาไว้ปลูกปีต่อไปนะ พอปีหน้าหน้าฝนเนี่ยเราก็ลงเม็ดใหม่อีก ก็ให้พุ่มพวงเต็มไปหมดเลย เพราะดอกอัญชันมีประโยชน์มาก จริงๆเอาไปกินสดๆอย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้ เคี้ยวกินเข้าไปเลยก็ได้ แต่ต้องเอาเขาเรียกเอาเนี่ย เอาเขียวๆตรงนี้ออกเนี่ยนะ จะทำท่าให้ดู ถ้าเราจะเคี้ยวกินเลยนะ สัก 5-6 ดอกตอนเช้าเนี่ย เราก็จะดื่มน้ำตามแล้วจะเข้าห้องน้ำเลยนะ นี่เราก็จะเอาเขียวๆตรงนี้ออก แล้วเราก็จะเอา เนี่ยนะ มือเดียวเนาะ เขาเรียกอะไร เกสรไส้มันเนี่ยค่ะ อันนี้ออก อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ย เกสรเหลืองๆเนี่ยเอาออกนะ กินแต่กลีบที่เป็นสีม่วงเท่านั้น อันเนี้ยกลีบที่เป็นสีม่วงล้างให้สะอาดนะ แล้วก็เคี้ยวกินเข้าไปนะ 4-5 ดอกแล้วดื่มน้ำตามนะ ไม่นานเลยนะคะท่านผู้ชม เข้าห้องน้ำปรื๊ด เป็นยาถ่ายที่ดียอดเยี่ยม และอร่อยด้วย โอ้ ได้ยินเสียงหมาหรือเปล่า คือหมาน้อยของเรานั่นเอง เราเก็บไว้บนบ้านไม่ให้ลงมา เธอก็จะเรียกร้องสิทธิ์ว่าฉันควรได้เดิน จริงเราให้เธอมาเดินแล้วแหละ แต่ว่าเธอก็ได้ไปเห่าคนนู้นคนนี้เขาก็เลยเอาไปเก็บ เธอก็จะแบบโวยวายอยู่ในบ้านนั้นว่าเธออยากออก เราอาจจะต้องไปปล่อยเธอหรือเปล่า เอาละจ้า มาดามก็จะเก็บกันต่อไปนะคะ นี่สวยงามมากเลย สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ